ญาติโยมนะ แต่ถ้าพร้อมคณะสงฆ์ก็จะประมาณน่าจะใกล้ๆ 2 ทุ่ม สาธุนะ หรือเราจะทำตามศรัทธาก็ได้ ทำตามศรัทธา เอาละ เดี๋ยวขอพรแล้วเวียนเทียนก่อน แล้วเดี๋ยวมาช่วยตรงนี้
แจ้งกระจ่าง สร้างสุขใส วันพัฒนานำพา ท่านพระพระอาจารย์ด็อกเตอร์สมชาย
สัมพัสโส ปฏิคันธตัง
กุหลาบสีแดง
ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่จะประพฤติ
ขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 วันนี้เราถือกันว่าเป็นวันแห่งพระอรหันต์ทั้ง 1,250 รูป ณ เวฬุวันมหาวิหารนั้น เป็นบุญอันยิ่งใหญ่ เป็นธรรมอันปรากฏให้ และวันสุดท้ายสำคัญแห่งพระพุทธศาสนา